สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้เราเจอ Teammer ER นะฮะยังคงอยู่กับ การวิ่ง Ghost เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะมาวิ่งเลนบนนะครับเลนบนนะไม่ใช่เลนโบสายลุงนะฮะ เราวิ่ง Ghost เลนบนนะฮะมาดูดีกว่าว่าวิ่งยังไงบ้างนะครับผม นะ การวิ่งเลนบนนะฮะหลังจากที่เรารับ quest นะ เราต้องนี่นะฮะ เราต้องเข้ามารับ ต้องมาผ่านจุดที่1ก่อนนะครับผมแล้วก็ เราก็มาวิ่งนี่ฮะ อัดขึ้นข้างบนให้สุดเลยนะฮะแล้วถลายไปนี่ฮะจนถึงวิ่งมะโยนะฮะ พอถึงมะโยปุ๊บให้เราอัดขึ้นบนครับนะ ถึงตรงนี้แล้วก็เลี้ยวลงมาหน่อยแล้วก็เลี้ยวกลับไป ตรงบอส25นะครับแล้วก็วนลงมาข้างล่างครับผมนะ ขึ้นตรงนี้นะฮะแล้วก็ขึ้นนี้หน่อยนึงนะฮะแล้วก็ลงมาเก็บ2จุดนี้นะครับผม แล้วก็ ลงมาเก็บปุ๊บย้อนกลับนะฮะย้อนกลับมาเก็บ2จุดนี้ กลับมาปุ๊บ2จุดนี้เราเก็บเสร็จแล้วให้เราลงมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลี้ยวเข้าเพื่อเก็บตรงจุดนี้แล้วก็เลี้ยวขึ้น แล้วก็เข้าซอกนี้นะฮะ วิ่งจนถึงจุดนี้นะฮะตรงนี้มันก็จะเก็บครบแล้วนะครับผมอันนี้อยู่ที่เราเลยว่าเราจะวิ่งไปเส้นนี้หรือเราจะวิ่งเส้นนี้มาเพื่อเข้าจุดส่ง quest นะฮะ โอเคครับไปลุยกันเลยดีกว่า ไป ลุยครับ นี่เป็นการวิ่งจริงนะฮะ ทุกครั้งที่เราวิ่งนะไม่ว่าจะไปเส้นไหนก็ตามแต่นะพยายามอย่าลืมวิ่งเข้าเส้นหนึ่งนี้เด็ดขาดนะครับผม นะเตือนด้วยความหวังดีนะฮะเส้นหนึ่งต้องวิ่งนะ โอเค พอวิ่งเสร็จแล้วปุ๊บ เฮ้อรถเมล์ขวาง โอเค เอาชนติดต่อไม้อีก โอเค พอถึงตรงนี้นะฮะให้เราวิ่งอัดเลยนะฮะอัดไปบนสุดเลยนะ เนี่ยฮะ อัดไปบนสุดเลย นี่บนสุดนี้นะ อุ้ย ทีนี้ บนสุดแล้วเราก็ วิ่งยาวนะหารถเฉียวเยอะๆเก็บ HP เยอะๆครับผมนะ โอเค อย่าไปเชื่อลูกศรเยอะนะฮะพอถึงตรงนี้ปุ๊บ ถึงวิ่งไม่โยนนะ ให้เราหักขึ้นบนเหมือนเดิมครับผมนะ หักขึ้นบนนะแล้วตรงนี้นะฮะ พยายามดูให้ดีนะว่าเราต้องเข้าตรงไหนนะ โอเค ถึงวิ่งมาโยนละ ตรงปลายจะแง่นนี้นะฮะสามแยกนี้ให้เราเลี้ยวเข้าไปก่อนแป๊บหนึ่งนะแวะเข้าไปซื้อขนมปังแป๊บ นะพอซื้อขนมปังเสร็จปุ๊บออกมาเลยครับนะ โอเค ทีนี้ก็อัดยาวให้อัดยิงบนนะฮะยิงบนไปหาบอส25เลยครับผมนะ โอเคไป ที่สำคัญวิ่งผ่านแล้วพยายามดูจุดให้ดีนะว่ามีจุดไหนเราลืมหรือเปล่านะเพื่อ โอเคฮะจากที่ดูนะไม่มีจุดไหนเราลืมนะแล้วเราก็เลี้ยวเข้านี่เลยครับ แล้วก็ หักขึ้นบนนิดนิดนะ นิดเดียวเท่านั้น ไปแล้วก็ลงล่างไปเก็บ2จุดที่เหลือ ก่อนที่เรา จะกลับมาวิ่งจุดเดิมนะ นี่ฮะตรงนี้จะลำบากหน่อยนะมันจะสวนกับพวกวิ่งซองอีนะ เราก็จะเป็นเส้นวิ่งมะโยเรา โอเค ตามนี้เลยนะฮะอ้าวนั่นไงบอกไม่ทันขาดคำนะ สวนแล้วพี่เขาลอยปิว ปิวเลยอะนะ มาตรงนี้อย่าลืมเลี้ยวเข้านะ เฮ้อนี่ไงเจอสวนมะโยอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่ซองอีอีกแล้ว นะ แล้วก็เลี้ยวเข้านี่เลยครับผมนะ ปึ๊บ โอเคฮะตรงนี้เราก็จะวิ่งของเราจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะทุกคน นะ จุดเป็นจุดสุดท้ายเรียบร้อยนะทีนี้เราก็ ไปรอเลยนะฮะรอจุดส่ง quest ได้เรียบร้อยเลยนะโดยที่เราไม่ต้องสนอะไรละ รอเพื่อนอย่างเดียวนะเพื่อนเสร็จก็ ดีไปเพื่อนไม่เสร็จเราก็ซวยไปนะก็นั่งรอต่อไปครับผม เราก็ทีนี้ก็เจ็ดเรียบร้อย ก่อนอื่นนะเรามาเช็คก่อนนะว่าเราขาดจุดไหนหรือเปล่า จากที่ผมดูนะเราไม่ได้ขาดนะ เราถึงจุดส่ง quest เรียบร้อยแล้ว นะ เราไม่ได้ขาดนะ
วิ่งอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยเส้นผมเนี่ย
ไม่รู้ครับ เสร็จกันแล้ว2คนนะ นี่ก็ใช้รถอะไรเอ่ย มิลาโน่ มิลาโน่เสร็จคน โอเค นะตอนนี้เราก็เรียบร้อยนะทุกคนนะเดี๋ยวไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะเดี๋ยวคลิปหน้านะเราจะพาทุกคนมาวิ่งเส้นล่างนะครับผมนะเส้นนี้เลยเส้นล่างนี้เลยนะ แล้วเราก็จะจบกับการวิ่งโกดนะครับผม โอเคเขาจะถึงแล้วไงก็บ๊ายบายทุกคนนะมาดูครั้งนี้ได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับแล้วเราก็ไม่ชนะด้วย โอเคครับไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับไงวันนี้บ๊ายบายครับผม